ไอชาพูดออกมาว่าเขานั้นไม่อยากเรียนแต่อยากอยู่ดูแลรูเดียสมากกว่ายังไงเขาก็อ่านคำนวณได้หมดแล้วรูเดียสบอกว่าถึงยังไงก็ต้องเรียนอยู่ดีทางด้านไอชาก็ไม่ยอมรูเดียสเลยยื่นข้อเสนอให้ทั้งคู่ทำแบบทดสอบถ้าผ่านก็จะอนุญาตให้ทำตามใจไอชาที่ได้ยินก็ตอบตกลงอย่างมั่นใจรูเดียสหันไปพูดกับนอนนอนก็พูดขึ้นว่าเขาอาจจะสอบตกก็ได้รูเดียสบอกไม่ต้องคิดมากก็ใช้เงินแก้ปัญหาได้อยู่ดีพอนอนที่ได้ยินแบบนั้นก็เถียงรูเดียสกลับว่าไม่ได้อยากเข้าเรียนขนาดนั้นไอชาที่เห็นนอนขึ้นเสียงกับพี่ชายก็ได้สวนกับนอนทั้งสองเริ่มทะเลาะกันซิลฟี่ก็ทำตัวไม่ถูกสิครับแบบนี้แต่รูเดียสก็เข้าใจทั้งสองคนแล้วบอกให้เด็กๆนั้นหยุดทะเลาะกันก่อนรูเดียสพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนทั้งสองที่พอได้ยินก็หยุดกันรูเดียสได้ขอโทษที่ไม่ได้บอกให้ละเอียดที่ว่าใช้เงินเข้าไม่ได้หมายถึงการยัดใต้โต๊ะเหมือนกับประเทศแห่งหนึ่งนะครับแต่เป็นการจ่ายเงินค่าเข้าเรียนและโรงเรียนที่ว่านั้นก็เป็นโรงเรียนไม่แบ่งแยกเผ่าพันธุ์หรือความสามารถทุกคนต่างมีความเท่าเทียมล็อกซี่ที่เป็นอาจารย์ของเขาก็เคยเรียนที่นี่มันเป็นโรงเรียนที่สอนอะไร